แล้วนี่คือ 3 สิ่งที่คุณต้องรีบทำเมื่อได้กลับมาคุยกับแฟนเก่าครับ ข้อที่ 1 ครับ อย่าอ่านใจซึ่งกันและกันนะครับ หรือทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เวลาที่คุณได้กลับมาคุยกับแฟนเก่า หรือได้กลับมาปฏิสัมพันธ์กับแฟนเก่า 9 ใน 10 คนนะครับที่ทำแบบนั้นนะครับมักโดนแฟนเก่าดองแชทเหมือนเดิมนะครับหรือถูกแฟนเก่ามองเป็นของตายในท้ายที่สุดครับ ข้อที่ 2 ครับ เวลาได้กลับมาคุยกับแฟนเก่า ให้แสดงกิริยาท่าทีหัวเราะมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น happy ending มากขึ้นครับ เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้น และจะทำให้เขาเสียดายเรามากขึ้นนะครับ และมันเปลี่ยนมุมมองของเขาครับ จากการที่สมัยก่อนมองเราเป็นของตาย แต่ตอนนี้กลับมองว่าเราเป็นของเป็นที่ดูน่าสนใจมากขึ้นครับ ข้อที่ 3 ครับ ให้แสดงการขอบคุณครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เขาจะพยายามไล่ล่าเรา เวลาที่คุณทำแบบนี้ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6 เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ